สถิติที่น่าสนใจของเทพอาร์มหลังช่วยต้นสังกัดป้องกันแชมป์ลีกฟุตซอลแดนประดิษฐ์เปิด 5 สถิติของศุภวุฒิเถื่อนกลางกับการเล่นให้กับนาโกย่าโอเชียนในศึกฟุตซอลลีกของญี่ปุ่น F ลีกฤดูกาล 2021 โดยสถิติเริ่มแรกด้วยที่เทพอาร์มคือนักฟุตซอลไทยคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น F ลีกได้ 2 สมัย ซึ่งเป็นงานคว้าแชมป์ได้ 2 สมัยติดต่อกัน สถิติที่ 2 ศุภวุฒิเถื่อนกลางคือนักฟุตซอลไทยคนแรกที่สามารถทำแฮตทริกได้ในฟุตซอลลีกญี่ปุ่น โดยทำในเกมลีกในนัดที่ 15 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2564 เกมที่โนโกย่าโอเชียนเอาชนะวาซาเกโออิตะไปด้วยสกอร์ 8-2 สถิติที่ 3 ศุภวุฒิเถื่อนกลางคือนักฟุตซอลคนที่ 294 ในประวัติศาสตร์ F ลีกที่สามารถทำแฮตทริกได้ในฟุตซอลลีกญี่ปุ่น สามารถดูระดับนักฟุตซอลทั้งหมดที่ทำแฮตทริกได้ในลีกสถิติที่ 4 ศุภวุฒิเถื่อนกลางติดท็อป 4 ดาวยิงที่อัตราทำการประตูที่ดีที่สุดใน F ลีกในฤดูกาลนี้ เทพอาร์มทำประตูไปได้ 10 ประตู จากการยิง 53 ครั้ง อัตราความสำเร็จในการทำประตูอยู่ที่ 18.9% ซึ่งอัตราความสำเร็จนี้เหนือกว่าผู้เล่นทุกคนในทีม โดยเปปิต้าดาวซัลโวประจำทีมที่ฤดูกาลนี้ทำไปได้ 21 ประตู มีโอกาสสับไกล 177 ครั้ง อยู่อันดับ 25 ของลีก อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 11.9% สถิติที่ 5 ศุภวุฒิเถื่อนกลางติดท็อป 4 ผู้ทำประตูให้นาโกย่าโอเชียนจากผลงาน 10 ประตู 5 แอสซิสต์ โดย 3 อันดับก่อนหน้านี้มีดังนี้ เปปิต้า 21 ประตู อาตู 12 ประตู และโฮชิโชตะ 11 ประตู ส่วนข่าวต่อมาโอเว่นชาลีโบพิษแบ็กซ้ายทีมชาติไทยซัดประตูอย่างสวยบนเวทีเบลเยียมโอเว่นชาลีโบพิษหนึ่งในขุนพลที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำดึงตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยชนิดที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในช่วงทัวร์นาเมนต์ U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียล่าสุดโอเว่นชาลีโบพิษแบ็กซ้ายอนาคตไกลทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดยอดยิงประตูให้กับต้นสังกัดในลีกเบลเยียมชนิดที่ว่าซัดด้วยเท้าซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งแรงเข้าไปตรงตะข่ายแนวรับคู่แข่งยากที่จะป้องกันเอาไว้ทั้งนี้โอเว่นชาลีโบพิษดีกรีเยาวชนของทีมสโมสรแซงทรีดองในลีกสูงสุดของเบลเยียมหนึ่งในหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่มาดามแป้งเตรียมดึงเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดลุยศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานช่วงกลางปีนี้เขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กที่ต้องจับตามองมากของวงการฟุตบอลไทยเขาเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ส่วนข่าวต่อมาไมดึกจุงกุนซือทีมชาติหญิงเวียดนามขอบคุณปาร์คฮังซอกุนซือทีมชายเวียดนามที่ช่วยสร้างพลังใจให้ลูกทีมรวมพลังสู้จนคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทยชี้ทุกคนจะมุ่งมั่นเพื่อไปถึงเป้าหมายให้ได้บอลหลงศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 รอบเพลย์ออฟนัดแรกที่สนาม DY พาทิวเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสาวไทยแพ้ให้กับเวียดนาม0-2 หลังเกมไมดึกจุงกุนซือทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามกล่าวว่าขอบคุณปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามหลังพาทีมเอาชนะทีมชาติจีน 3-1 ในวันตรุษจีนก่อนจะเป็นแรงบันดาลใจเอาชนะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย 2-0 ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จเราได้เรียนรู้จากทีมชายเกี่ยวกับสปิริตในการต่อสู้และวันนี้ทีมหญิงเวียดนามชนะเรามาครึ่งทางแล้วทีมหญิงเวียดนามจะมุ่งมั่นและพยายามแข่งขันกับไต้หวันเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2565 เวลา 14:30 น.ตามเวลาประเทศไทยเวียดนามพบกับไต้หวันที่สนาม DY พาทิวถ่ายทอดสดทาง Eleven Sports ส่วนข่าวต่อมาซาวาดอร์ บาเรโล กาเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกัมพูชาประชุมทีมงานสตาฟเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆให้ดีที่สุดก่อนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ปี 2022 ที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ 14 ถึง 26 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ช้างศึก U23 เพิ่งประกาศรายชื่อ 28 นักเตะไปก่อนหน้านี้ซึ่งจะใช้นักเตะอายุ 19 ปีเป็นแกนหลักโดยทั้งหมดจะเข้าการเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กุมภาพันธ์ ปี 2565 และเดินทางไปที่กัมพูชาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2565 เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันต่อไปนะครับวันนี้เราเรียกสตาฟมาประชุมเพื่อมอบหมายหน้าที่ในการเตรียมทีมเพื่อให้เรามีความพร้อมมากที่สุดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกัมพูชาซาวาดอร์กล่าวเริ่มนอกจากเรื่องคอนเซปต์การทำงานรายละเอียดเทคนิคต่างๆที่จะใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้เรายังกำชับให้ทุกคนให้ความสำคัญต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเรามีทีมงานติดตามสถานการณ์และอัปเดตอยู่เป็นระยะในส่วนของนักกีฬาเรามีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มต้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราได้อุ่นเครื่องมา 2 เกมและเราก็ทำงานต่อเนื่องจากนั้นมาด้วยการดูฟอร์มการเล่นของนักเตะที่อยู่ในค่ายในไทยลีกเพื่อหาคนที่ดีที่สุดจนได้มาทั้ง 28 รายชื่อซึ่งเป้าหมายของเราก็คือต้องการเตรียมทีมให้ดีที่สุดพร้อมที่สุดก่อนเกมแรกที่จะพบกับสิงคโปร์รวมถึงการพบกับเวียดนามสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอยู่ในสาย C ร่วมกับสิงคโปร์และเวียดนามโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ไทยพบกับสิงคโปร์วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เวลา 19 นาฬิกาสนามปรินสเตเดียม ไทยพบเวียดนามวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2522 เวลา 19 นาฬิกาสนามปรินสเตเดียม สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มโดยจะนำทีมแชมป์กลุ่มและอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด 1 จาก 3 กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนข่าวสุดท้าย BG ปทุมยูไนเต็ดและอุทัยธานี FC 2 ทีมสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลช้าง FA คัพปี 2021-22 พร้อมบู๊วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2565 หลังจากที่ศึกฟุตบอลช้าง FA คัพปี 2021-22 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ตกค้าง 2 คู่ที่เลื่อนเตะออกมานะครับ ลงทำการแข่งขันพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2565 โดยผลปรากฏว่าเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้อุทัยธานี FC ทีมจากไทยลีก 3 ในเวลา 120 นาทีไปด้วยสกอร์ 1-2 และอีกคู่ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดรังเอาชนะการท่าเรือ FC 2-0 สำหรับโปรแกรมรอบ 8 ทีมสุดท้ายมีดังนี้นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับหนองบัวพิชยะ FC สุพรรณบุรี FC พบกับสงขลา FC ไทยลีก 3 อุทัยธานี FC ไทยลีก 3 พบกับนครราชสีมามาสด้า FC และโพลิสเทโร FC พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ทั้งนี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะทำการแข่งขันในวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2565 โดยกติกาการแข่งขันแบบนัดเดียวรู้ผล หากยังเสมอจะมีการต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที และหากยังเสมอกันอยู่ จะต้องดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายตามลำดับสำหรับทีมที่เป็นแชมป์ช้าง FA คัพปี 2021-22 จะได้รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 5 ล้านบาท และสิทธิ์ไปลุยศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกปี 2023 รอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติอีกด้วย ขณะที่รองแชมป์ได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท ส่วนทีมตกรอบรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลทีมละ 400,000 บาท